สวัสดีครับ เจอกับผมทุกวันกับพี่เคนหมัดพวกคนนักมวย เข้ามาแล้วช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้ผมด้วยนะครับ วิเคราะห์วิจารณ์มวยและแนวทางวันนี้ เจอกันประจำวันอาทิตย์ที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายการแรกศึกมวยดีวิถีไทย ให้ไป สาม คู่เช่นเคยครับ คู่ที่ หนึ่ง ให้ไปทางเจ้าเพชรดำสิงสาลายาม มวยขวาบวกมวยฝีมือ คู่ที่ สอง ชอบไปทางเจ้าเพชรสีคิ้วกอกัมปนาตมวยขวาบวกครบเครื่อง คู่ที่ สาม ชอบไปทางเจ้าการชัยจิตเมืองนนท์มวยขวา รายการที่ สองศึกมวยไทย เจ็ด สี คู่แรกของรายการชอบไปทางเจ้าฉัดชัยน้อย ลักกี้บันเทิง มวยขวาบวกมวยฝีมือ คู่ สอง ที่ชอบชอบไปทางเจ้ายอดมงคลปอเพชรไหแก้ว มวยขวาบวกมวยเข่า คู่ที่ สาม ชอบไปทางเจ้าแสนวลิต พอหอมกลิ่น มวยเข่าบวกมวยฝีมือ คู่เอกชอบไปทางเจ้ายอดอีที ปตท ทองทวี มวยขวาบวกมวยเข่า ส่วนพี่ๆท่านไหนกำลังหาที่เล่นแบบมั่นคงปลอดภัยทางด้านการเงิน แอดไลน์เส้น ซี ไอ ดี แล้วเจอกันในกลุ่มวิเคราะห์มวยคู่ต่อคู่ครับ สวัสดีครับ